อ๋อ เฮ้ย ท่าเดียวกันเล
주사 위 던질 순서를 정합니다.
ย ก็คือเอามือเท้าคางเหรอไม่ใช่นะครับผม
두 번 째 차례네요. 모두의마블에 오신 걸 환 영해요.
ไหนลองดูกันหน่อยสิ ของเราคิดว่าน่าจะเป็น แบบ ไม่มีวาร์ปนะครับผม ก็คือแบบมีป้องกันเนาะ แบบ สับแบบใหม่ไม่ใช่แบบ
12.
หายนะนะครับผม ของเขาเป็นกลหนใช่ไหมสีแดง ได้เลย
더블 12.
ได้เลยฮาฟ บอกเลยว่าเราได้ทอยคนที่2ด้วย
10.
เอ้ย เขามาตรงนี้ ถ้าเขามาตรงนี้นะครับผม มันทำให้เราเล่นยากมากเลยนะ แต่ไม่ได้มีปัญหานะครับผม
12.
เพราะว่าผมเก่ง
록 도착.
อู้ เวม12ไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ
12.
บง แล้วก็
원 하 는 도시를 선택하세요.
บินด้วยครับ ขออนุญาตบินมาตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ
카드를 보관합니다.
ถอยต่อไหมครับ ไม่ถอยครับผม ป้องกันขโมยตังค์ไม่ติดนะครับผม กดก่อสร้างด้วย แล้วจบเทิร์น เพราะว่าเราถอย12มาตรงนี้นะครับผม เรียบร้อย เฮ้ย ทำอะไรแล้วได้เหรอ ทำได้นะครับผม แล้วเขาจะทำอย่างต่อเนื่องด้วย
12.
ฮ่าฮ่า เก่งปะล่ะ เก่งปะล่ำปะเหลือนะครับผม ทอย12อีกหนึ่งรอบ
12.
ชุดเขาก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ โอเค กันวาร์ป สำแดงเดช ดูสิครับ ขอแบบหน่อยได้ไหม สีแดงอีกแล้ว โอเค
주사 위 던질 순서를 정합 니다.
สีแดงที่พึ่งใฝ่ฝัน
두 번째 차례네요.
ขอบคุณครับ
모두의마블에 오신 걸
ในที่สุดก็ได้ทอยคนที่2สักที อู้การดีปั๊บ 75 ปกติเท่าไหร่
12.
ก็ 75 นะครับ จะอู้ทำไม
3.
โอเค 3 เรียบร้อย เขาน่าจะจบเทอมตรงนั้นแหละเนาะ
건설.
แล้วมันจะทำให้เราอ่ะ
My turn.
เล่นค่อนข้างยากนะผม ทอย 12 ถอยหลังครับ อย่างนี้เป็นต้นครับ ความสามารถก็ติดครับผม
12.
แล้วก็วาร์ปอยู่ข้างหลังเขาเนาะ เต้ ก่อสร้างครับ ทอยเบิ้ล2ครับ
더블
เรียบร้อยครับ
2.
ความสามารถติดด้วยครับ กันวาร์ปติดด้วยครับ
Turn.
แล้วไม่ติดอย่างอื่นแล้วเหรอ ไม่ติดอย่างอื่นแล้วนะครับผม ทอย7ถอยหลังไป
7.
เรียบร้อย ไม่เปลี่ยนเป็นหุ่นไลกาให้หน่อยอ่ะ โห ไม่น่าเลย โอเคอย่างน้อยกันวาร์ปเขาก็ไม่ติดเนาะ ดีแล้วใช่ไหม อุ้ยเสียดายเราลืมไปนะครับผมว่าติดตีนแมวน่าจะไปลงเมืองตัวเองตรงนี้น่ะ จะได้ขโมย2ครั้ง
랜드마크 건설. 더블
โอเคเบิ้ล 2ครับเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีเนาะ
2
แล้วเขาก็ลง อ๋อเขาจะทำเราแล้ว ไหวเหรอ มั่นใจเหรอ
10
โอเคมั่นใจนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขามั่นใจขนาดนั้นแล้วไซส์ ก็จับ4ไปเลยครับ12ไม่ได้เนาะไม่ขโมยนะครับผมว่าพื้นที่ข้างล่างไม่มีลาวาอยู่นะครับผม แผนที่นี้แปลก แผนที่นี้แปลกมาก
2
โอเค เรียบร้อย กดกู้ด้วย
10
ติดนะครับผมเรียบร้อยครับทอย12
더블 12
ดูยังไงก็ขีด ไม่ขีด เอาละครับผมสนุกแล้วครับตอนนี้ เหนื่อยทำไม
더블 12
เรียบร้อย easy ง่ายไหม ก็ง่ายนะผม เปอร์เซ็นต์เยอะอะไรมันก็ง่ายเนาะ สีแดงอยู่แล้วเหรอ แต่เสียงส่วนใหญ่บอกว่าสีน้ำเงินน่ะถึกนะถ้าเกิดว่าสีน้ำเงินเริ่มเป็น
주사 를 던 질 순서 를 정합 니다.
turn แรกอะ เขาบอกว่า เอาไม่ลงก็คือโดนโจมตีได้1ครั้งหมวกหายไปแค่1ครั้งนะครับผม
턴이에요. 제일 먼 저 시작하 세요.
แต่สีแดง
모두의마블 보는 걸 환영해요.
มันมา มันโจมตี โบ๊ะโบ๊ะเดี๋ยวก็ชนะแล้วอ่ะสีแดงอ่ะ หมวกหุ่นไล่กานี่เขาแบบขจัดการโจมตีทิ้งไปเลยนะครับผมโหดมากเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีหรือเปล่านะ โอเคทอย
9
9ก็ได้ จริงๆลุงอยากไปจบตรงนู้นอ่ะเพราะว่า แต่ยังไงซะเขาก็วาร์ปเนาะ เราก็ไม่ต้องไปคิดมาก โดนไปเลย โอ
랜드마크 건설.
้ โดนขังกรงไปด้วยนะครับผม คิดแน่ๆโอเค
방 어 카드를 사용할까요?
ใช้การป้องกันไปเลยครับ
카드 사용.
แล้วก็เด้งด้วยหรอโอ้โหโดน2ครั้งมั่นใจ2เท่า อ๋อแต่เมืองถูกนะผม ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ กดกู้ครับ ทอยเบิ้ล2ครับผม ซึ่งทอยได้ด้วยครับผม
2
แล้วก็ทอยถอยหลังครับ12ครับ เรียบร้อยแล้วเขาจะได้รู้ว่านรกมีจริง บังอาจ วางใครไปเลยแล้วก็ทอย12ไปด้านเอ้ยทอยไม่ได้นะครับผม ทอย11ก็แล้วกันทอย3อ่ะ11เดี๋ยวไปลงที่9อีกนะผมเดี๋ยวตายอีก ตายซ้ำตายซาก ถ้าเกิดว่าเขาทอยเบิ้ลไม่ได้อีกก็คือ ตายแล้วมั้ง เป็นยังไง ง่ายไหม ตัวร้าย สีแดงล้วนนะครับผมลุงก็คิดว่าจะเจอสีน้ำเงินสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้แบบ
주사위 던질 순서를 정합니 다.
ทดสอบว่าน้องถึกจริงหรือเปล่า ไม่อยากได้เป็นคนแรกเลยครับขอเป็นคนที่สองได้ไหม จึงอยากจะขอเป็นคนถัดไป
두 번째 차 례 네요. 모두의마블은 널 환 영해요.
เหนื่อยมากแค่ไหนโอ้ยผิดลิขสิทธิ์นะครับผมไม่ได้ไม่ได้
랜드마크
โอเค warp ตอนเริ่ม turn ไปเลยอ๋อนี่ไงการขังกรงเข้าสั่งไว้
더블 10
โอ้โห
더블
เราคือแบบ ก็คือยืนไหวๆเลยอะ เอ๊ะ
5
แต่มันก็ไม่น่าปะ
My turn.
โอเคขอ12ก่อนก็แล้วกันนะครับ
더블 12.
แล้วก็ทำการ
특수 블록 도착.
สร้างโล่นะ
My turn.
ทอย12อีกรอบหนึ่ง แต่ไม่คุ้มเลยเนาะ
12.
ไม่คุ้ม
원하는 도시를 선택하세요.
ทำไมต้องแอปแอร์ด้วย ไม่คุ้มอ่ะ
포춘 카드.
ดูไม่คุ้มอ่ะ เอาละครับผมขโมยไปที่เรียบร้อยป้องกันได้โดยโดรนนะครับผม โอเคทำการ burn baby burn ป้องกันได้โดยการนางฟ้านะครับผมจบ turn
랜드마 크 건설.
อยู่ข้างหลังเราแบบนี้ ลูกอเล็กขิดแน่
더 블 12.
โบะฮะกันหมด
랜드 마크
ไปถึงป้องกันหมดแล้วนะครับผมตอนนี้
6.
6ครับ เรียบร้อยครับ
방어 카드를 사용할까 요?
ป้องกันครับ
사용. My turn.
แล้วก็ทอยเบิ้ล2นะครับผม ไปข้างหลังครับ ได้ด้วยครับ
2.
เรียบร้อยครับ
My turn.
แล้วก็ทอยเบิ้ล2ไปข้างหน้าครับ
더블
เรียบร้อยครับ
2.
โอเค
My turn.
แล้วลุงก็ต้องทอย9หรอ ทอย7ได้ไหม ทอย7จะไม้ ได้นะครับผมทอย7ถอยหลังครับ
5.
ได้5ครับ ยังไงก็ต้องจ่ายอ่ะ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากชนะตัวเดียวกันให้เลือกสีฟ้ามานะครับผมหยอกสีฟ้าก็ขีดอยู่ดี จบ turn แล้วโอ้
주사위 던질 순서를 정합니다.
เจให้เกียรติมาเป็นคนที่วีคอันดับ15ของผมเหรอ ก็คนที่อยู่เนี่ยตรงเนี้ยก็คือคนที่จะวีค 15ฮะ
두 번째 차 례네 요. 모두의마블에 오신 걸 환영해요.
แต่เจต้องเอา อัตราการ victory มาให้ผม
랜드마크
ซึ่งเจเป็นสีแดงด้วย เจผม
더블 2
ไม่ขออะไรเจเลยนอกจาก วีค 15
랜 드마크 건설
โอเค
3
โอเค หยุดนะห้ามวิก
랜드마크 건설
อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่วิก15นี่วิน15 นะครับผม
더블 12
เรียบร้อย
특수 블록 도착.
and then ลุงต้องอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหรอ เช now burn baby burn ผู้ชานาม
My turn.
โว้โว้ my love into fire ไปเลยครับ
더블 12.
หุยป้องกันหมดเลยอ่ะ
Fortune 카드.
ไม่นะ อีกแล้วเหรอ
My turn.
ทอย9นะครับผม โอเค
9.
โอเคเลย โอเคแล้ว บุญ ให้ลดไปก่อนนะครับผม
카드를 보관 합 니다.
บอกเลยว่ารอบนี้ชนะชัวร์
원하는 도시를 선 택 하세 요.
มาตรงนี้ครับ เย้ ขอบคุณนะเจ๊ เดี๋ยว บุญคุณครั้งนี้ผมจะไม่ลืม คำสามิดา วู้ฮู้15 วินแล้ว วู้ฮู้ แล้วยังไงต่อ ก็รอเขาส่งกล่องมานะครับผมวู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้